ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันแล้วครับกับช่องรถไถนะครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับวันนี้นะครับเราอยู่ลักษณะของหน้างานนะครับการขุดนะครับแน่นอนนะครับดูจากสภาวะการทำงานนะครับวันนี้เป็นการทำงานนะครับของรถขุดเล็กนะครับ Wacker neuson นะครับจากเยอรมนีคันนี้นะครับเป็น EZ20 นะครับขนาด2ตันนะครับคันนี้นะครับการทำงานนะครับแน่นอนนอกจากภาคอุตสาหกรรมการก่อสร้างที่จำเป็นต้องใช้รถขุดเล็กแล้วนะครับอุตสาหกรรมการเกษตรก็สามารถใช้ได้หลากหลายเช่นกันนะครับลูกค้าสามารถเอาไปใช้ในสวนในไร่ของลูกค้าได้อย่างแน่นอนนะครับอย่างลักษณะของหน้างานคันนี้นะครับตอนนี้เรามาทำงานกันอยู่ที่แปลงของสวนมะพร้าวนะครับดูลักษณะรอบๆนะเป็นสวนมะพร้าวนะครับ วัตถุประสงค์ของการทำงานวันนี้ของเราก็คือการขุดลอกนะครับคลองนะครับทำคลองน้ำนะครับเพื่อเป็นแหล่งน้ำให้กับสวนมะพร้าวแห่งนี้นะครับ ตัว รถขุดคันนี้นะครับเป็นรถขุดขนาด2ตันนะครับรถขุดขนาด2ตันนะครับสเปคคร่าวๆนะครับเครื่องยนต์3สูบนะครับ 18.5 แรงม้านะครับ 18.5 แรงม้านะครับตัวนี้เป็น Zero Tail นะครับเป็น Zero Tail คือรถหางสั้นก็คือไม่มีหางเลยนะครับข้อดีของรถ Zero Tail ก็คือการเคลื่อนที่นะครับการขนย้ายสะดวกสบายการทำงานในพื้นที่แคบๆรวมถึงนะครับ การนะครับทำงานในไร่แบบนี้นะครับก็สามารถใช้รถ Zero Tail ได้นะครับการทำงานในวันนี้นะครับ ก็เป็นการขุดดินอย่างที่เห็นนี่นะครับก็เป็นสภาพดินเปียกๆชื้นๆแบบนี้นะครับ ระยะขุดของตัวนี้นะครับดูความยาวนะครับแม้จะเป็นรถขุดขนาด2ตันนะครับแต่ว่าระยะขุดนะครับได้4เมตรเลยทีเดียวนะครับส่วนระยะลึกนะครับได้2เมตร40นะครับ กับการทำงานแบบนี้นะครับ ลูกค้าสามารถใช้ได้นะครับในพื้นที่แคบๆนะครับหรือแม้กระทั่งพื้นที่ที่มีอุปสรรคก็สามารถใช้งานได้ซึ่งวันนี้เราพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ารถขุดคันนี้สามารถทำงานได้นะครับ EZ20 คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 990,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 990,000 บาทเท่านั้นเองดูการทำงานของ EZ คันนี้นะครับเป็นการทำงาน ขุดลอกนะครับขุดลอกคลองวันนี้นะครับดูครับความสะดวกสบายนะครับเคลื่อนที่นะครับ คล่องตัวนะครับอย่างแน่นอนนะครับ ครับ ดูครับคล่องตัวนะครับ ทำงานได้ทุกสภาวะพื้นผิวนะครับ นะครับ รถขุด2ตันนะครับมีประโยชน์นะครับได้ทำงานได้หลากหลายนะครับหลากหลายมุมนะครับหลากหลาย ฟังก์ชันนะครับไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมก่อสร้างอุตสาหกรรมเกษตรเราก็สามารถใช้งานได้นะครับฝากไว้อีกหนึ่งทางเลือกครับกับรถขุดเล็กนะครับขนาด2ตันคันนี้ครับ Wacker neuson นะครับแบรนด์จากเยอรมนีนะครับเชื่อถือได้ในเรื่องของคุณภาพอยู่แล้วนะครับ ฝากไว้ครับท่านที่สนใจสอบถามได้ที่เบอร์089นะครับ576 1986ครับขอบคุณครับ